มาคั้นน้ำส้มกันค่ะทุกคน แป้งได้ไปซื้อเครื่องปั่นน้ำส้มอัตโนมัติมานะคะ อันนี้คือจะมาปั่นให้พี่ป๊อปกินนะ มาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่า ซึ่งเครื่องปั่นนี้นะคะ เขาบอกว่าเราแค่กดปุ่มนะ มันก็จะบรูดโอ้โห Amazing มาก ไม่เคยปั่นน้ำส้มให้ใครกินมาก่อนนะคะ นี่เป็นบทเรียนของแม่ศรีเรือนเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำการหั่นส้มก่อนนะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้ ชิมดู อร่อยนะเนี่ย หวานมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกดมันลงไปแล้วก็ปิดฝานะ แล้วก็ตื้อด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 ื้ออ้าว เฮ้ยเฮ้ยลืมล็อก ลืมล็อก โอ้โห เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว <laughs> โอ้ มาถึงนี่ก็ไม่รอด อู้หือกระเด็นอีก เออลองชิมดูแล้วกันอร่อยนะเนี่ย มาปั่นกันต่อนะคะ ตอนนี้เราล็อกเรียบร้อยแล้วนะ เขาจะมีล็อกบนแล้วก็ล็อกล่างนะหุยดีใจมากเลยอะคือน้ำส้มออกมาแล้วแบบ มันมีความมีเนื้อมีอะไรกรองไว้หมดเลยนะคะ นี่ไม่ต้องห่วงเลย กรองมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนกุ๊ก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 แล้วก็มาลองชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าอร่อยไหมส้มรสนี้อร่อยมาก เสร็จแล้วก็เอาไปให้พี่ป๊อปกินครับ น้ำส้มจ้า ลองกินดู อร่อยมาก ไปล้างจานด้วย